หลังจากที่วงการบันเทิงสูญเสียนักแสดงตลกอาวุโสไปอย่าง น้าค่อมชวนชื่น ที่ป่วยโควิด-19 รักษาตัวที่โรงพยาบาลจนกระทั่งเชื้อลงปอดและอาการเริ่มทรุดลงเรื่อยๆจนสุดท้ายยื้อไม่ไหว วันนี้ 21 พฤษภาคม 64 เราจะพาไปชมสิ่งหนึ่งที่ลูกชายน้าค่อม ได้ทำไว้แต่คุณพ่อไม่ทันได้เห็นก็จากไปเสียก่อน นั่นคือรอยสักรูปพ่อแม่ที่หน้าอกที่มีการสักก่อนพ่อเสียชีวิต ที่แม่เห็นแล้วแม่ด่าเละแต่พ่อไม่ทันได้เห็น คิดไว้ว่าจะโชว์ให้พ่อดูตอนบวชแต่คิดว่าตอนนี้พ่อคงรู้แล้ว